เรียนเภสัชต้องรู้อะไร เป็นคำถามที่น้องๆทุกคนสงสัย ถ้าอยากรู้ว่าเรียนอะไรบ้างไปฟังอาจารย์กันเลย
แรกนะครับน้องต้องควรศึกษาก่อนว่าเภสัชเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับแล้วตัวน้องเองอ่ะสนใจเรียนทางด้านไหน
ปีหนึ่งถึงปีหกเรียนอะไรบ้างคะ
ก็ของคณะเภสัชมีหลักสูตรเรียนทั้งหมดหกปี
หกปีนี่ รูปแบบการเรียนนะในตอนปีหนึ่งเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐาน
ครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เพื่อปูพื้นมาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็จะมีวิชาพื้นฐานวิชาชีพนะครับกล่าวก็คือโดยส่วนใหญ่ปีหนึ่งเนี่ยจะเรียนหมวดวิชาที่เราเรียกว่าวิชาศึกษาทั่วไป
ใช่ครับ วิทยา ใช่ครับ
พอเข้าหลักสูตรจริงๆก็คือปีสามปีสี่ปีห้าเนี่ยก็จะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับวิชาชีพ
ใช่ครับ
แล้วปีหกเราไปทำอะไรกันครับอาจารย์
ปีหกก็มีการฝึกงานครับทั้งปีเลยนะครับทั้งปีฝึกงานนะครับ
เราฝึกงาน ทั้งปีแล้วแล้วก็ฝึกงานนะครับเพื่อให้เกิดประสบการณ์นะครับเตรียมบัณฑิตเพื่อที่จะไปทำงานได้จริงในชีวิตจริงนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ครับในชีวิตจริง
ปีหกก็จะเป็นการฝึกงานทั้งปีใน สถานที่ฝึกต่างๆเขาเขาไปฝึกที่ไหนกันบ้าง
ใช่ครับ ก็มีทั้งโรงพยาบาลนะครับร้านยานะครับ
ครับ ครับ
โรงงาน
ครับโรงงานอุตสาหกรรมยา
นะครับ หรือบริษัทยาก็มี
บริษัทยานะ
นะครับแล้วก็สสจ
สสจก็คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะ
นะครับสา ธารณสุขจังหวัด ใช่ครับ
เราไปฝึกกันเยอะนะครับ
สาขา Pharm Care กับ Pharm Sci ต่างกันยังไงคะ
หลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิตของมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นเนี่ยเรามีสองสาขาให้เลือกนะฮะ
ครับ
สายบริบาลทางเภสัชกรรม
ครับ
หรือ Pharmaceutical Care ก็อีกสายหนึ่งเราเรียกว่าเภสัชอุตสาหการ
ใช่ครับ
นะครับนะเรียกว่า Industrial Pharmacy การบริบาลทางเภสัชกรรมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยาเป็นหลักส่วนเรื่องของ เภสัชอุตสาหการก็จะเป็นเรื่องของ การผลิตยาตั้งแต่หาวัตถุดิบมานะครับตั้งแต่ทำวัตถุดิบให้มันบริสุทธิ์เอาวัตถุดิบนั้นมาทำให้เป็นรูปแบบยาต่างๆ
คณะเภสัชศาสตร์จบไปทำงานอะไรได้บ้างคะ
คือการเป็นเภสัชกรเนี่ยเรามีขอบเขตงานกว้างมากเลยนะครับนะ ส่วนหนึ่งของเภสัชกรก็จะไปทำงานที่โรงพยาบาล นะครับก็คือดูแลเรื่องการใช้ยาของคนไข้เป็นหลักนะส่วนหนึ่งก็ไปที่ ร้านยา ที่เราเรียกว่าเภสัชกรชุมชนนะเภสัชบางคนก็จะไปอยู่ที่โรงงานอุตสาหกรรม
ก็อาจจะมีในการ ควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบต่างๆหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับอย่างเช่นการที่ไปอยู่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับคอยตรวจ บางทีเราเอ๊ะกินลูกชิ้นลูกนี้มันปลอดภัยไหมเนี่ยก็สามารถส่งไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ซึ่งเภสัชนะเป็นคนวิเคราะห์ข้อมูลให้นะครับว่ามันปลอดภัยไหมนะครับการใช้ยาหรือว่าอาหารเสริมหรือว่าอาหารนะครับปลอดภัยไหมน้ำแข็งนะครับการตรวจโรงงานนะครับต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเภสัชกรเหมือนกัน
รวมทั้งน้ำดื่มด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
น้ำดื่มด้วยใช่ครับ
ครับ
หน้าที่ของเภสัชกรในร้านยากับโรงพยาบาลต่างกันยังไงคะ
อ่าจริงๆเภสัชกรโรงพยาบาลนะครับจะทำงานที่เราเห็นกันทั่วไปก็คืออยู่ในห้องยาผู้ป่วยนอกเนาะอย่างเช่นเราไปหาหมอใช่ไหมตอนเช้าใช่ไหมครับแล้วก็ตอนบ่ายรับยาที่ห้องยานะครับอันนั้นแหละเป็นที่ของเภสัชกรที่จะ ตรวจใบสั่งยานะครับดูว่ายาแต่ละตัวที่คุณหมอจ่ายเนี่ยติดยากับยาด้วยกันไหมนะครับ แล้วก็กับโรคที่คนไข้เป็นน่ะยาที่คุณหมอจ่ายให้มีความเหมาะสมถูกต้องหรือเปล่านะครับส่วนเภสัชกรร้านยาเนี่ยจะเป็นหน่วยปฐมภูมินะครับอยู่ตามชุมชนนะครับจะเป็นหน่วยที่คัดกรองนะครับให้คนไข้ที่เจ็บป่วยอาการเบื้องต้นนะครับ สามารถมาปรึกษานะครับให้คำปรึกษาแล้วก็รักษาด้วยยาเบื้องต้นไปก่อนนะครับถ้าอาการไม่ดีขึ้นอย่างไรเนี่ยเราก็จะส่งต่อให้กับโรงพยาบาลนะครับ
ยาพารารักษาได้ทุกโรคจริงไหมคะ
จริงๆพาราเซตามอลนะครับมันก็มีฤทธิ์แก้ปวดนะครับลดไข้แค่นั้นเองนะครับส่วนที่คนทั่วไปเชื่อว่ามันรักษาได้ทุกโรคก็คือจริงๆการรักษาโรคด้วยยาเนี่ยมันมีผลอย่างหนึ่งที่เราเรียกกันเพื่อผลทางพลาซิโบหรือว่าผลทางจิตใจ นะครับคือขอแค่ให้ได้รู้สึกว่าตัวเองกินยาเนี่ยก็หายไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้คนทั่วไปเชื่อว่าขอได้แค่กินยาก็จะอาการดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามนะครับแต่จริงๆแล้วพาราเองก็มีข้อจำกัดในการใช้พอสมควรเนาะไม่ควรใช้ติดต่อกันเกินแปดเม็ดต่อวันนะครับหรือว่าใช้ติดต่อกันไม่เกินห้าวันนะครับ
แนวทางการสอบสัมภาษณ์ของคณะเภสัชศาสตร์ต้องรู้อะไรบ้างคะ
อันดับแรกนะครับน้องต้องควรศึกษาก่อนว่าเภสัชเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับแล้วตัวน้องเองอ่ะสนใจเรียนทางด้านไหนเพราะอย่างที่อาจารย์วิวัฒน์บอกเมื่อกี้ว่ามันจะมีทั้งสายความ สาย care นะครับเรียนกับการบริบาลผู้ป่วยแล้วก็สายทรายเรียนกับโรงงานการผลิตยานะครับการคำถามเบื้องต้นที่จะถามส่วนใหญ่ก็คือทำไมน้องถึงเลือกเรียนวิชานี้ทำไมถึงอยากเป็นเภสัชกรนะครับแล้วก็ ความ สนใจนะครับในวิชานี้นะครับจุดดีจุดด้อยของตัวเองนะครับความขยันความตั้งใจเพราะอย่างที่รู้ว่าเราเรียนเยอะนะครับใช้เวลาเรียนตั้งหกปี นะครับก็ต้องตั้งใจพอสมควรนะครับ
น้องๆที่สนใจคณะเภสัชศาสตร์ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
สำหรับน้องๆที่ต้องการเรียนคณะเภสัชศาสตร์นะครับการเตรียมตัวคือควรจะเตรียมตัวตั้งแต่ม สี่ เนาะแล้วก็อยากให้สายที่ควรเรียนเนี่ยน่าจะเป็นสายวิทยาศาสตร์เพราะเราจะมีวิชาที่ต้องเน้นก็คือวิชาเคมีนะครับวิชาชีววิทยานะครับภาษาอังกฤษก็สำคัญนะครับแล้วก็การคำนวณเบื้องต้นนะครับควรจะต้องมีนะครับนะก็จะเน้นฟิสิกส์เคมีชีวะนะวิชาพื้นฐานเบื้องต้นนะครับแล้วก็ เน้นเป็นสายวิทย์นะครับ
น้องๆหายสงสัยกันหรือยัง ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับคณะอะไรอีก คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ